สวัสดีค่ะ สายฝอสายเลาะค่ะ วันนี้จะพาเข้าไปชมข้างในของบ้านนะคะ ที่กำลังก่อสร้างค่ะ บ้านเราจะเป็นสองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องนั่งเล่น แล้วก็หนึ่งห้องครัวนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นห้องครัวค่ะ แล้วก็ห้องน้ำอีกฝั่งหนึ่งค่ะ แล้วก็อีกตรงที่เป็นประตูตรงนั้นก็จะเป็นห้องนอน ห้องรับแขกอะค่ะ อ่า ตรงนี้เป็นโล่งเลยค่ะ ตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่นค่ะ แล้วเข้าไปข้างในตรงนี้จะเป็นห้องนอนของเรานะคะห้องนอนของเรา มีห้องน้ำในตัว แล้วก็ห้องแต่งตัวค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นระเบียงหลังบ้านค่ะ โอ้ไฮ แล้วก็ห้องซักรีด ตรงนี้จะเป็นสระว่ายน้ำค่ะ พาไปดูสระว่ายน้ำค่ะ อันนี้คุณแฟนทำเองเลยนะคะ ลงมือทำเองเลยค่ะ ลึก หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ข้างหลังบ้านก็จะเป็นทุ่งนา มีเปลสำหรับนอนค่ะ <laughs> ทุ่งนาตอนนี้เขียวมากค่ะ เดี๋ยวก็จะมีโต๊ะแตงโมค่ะ แตงโม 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 แล้วก็ตรงนี้ปลูกต้นจังรอเอาใส่ในบ้านค่ะ จังจีน ในเปลของคนงานค่ะ ตรงนี้ก็จะจากมุมหลังบ้านของเรานะคะ สวย สวยมากค่ะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ ยังไงเดี๋ยวรอติดตามชมอัปเดตบ้านของคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย